ได้ฤกษ์ดีย้ายเข้าไปอยู่เรือนหอเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาสำหรับคู่ของหมอเจี๊ยบลลนากับหวานใจเดียบุษราที่ฝ่ายเจี๊ยบได้เผยว่าบ้านนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงของทั้งคู่ที่ทุ่มเงินหมดหน้าตัก10 กว่าล้านเนรมิตบ้านในฝันหลังนี้ขึ้นมา โดยตอนนี้บ้านก็เริ่มลงตัวออกแบบ1 ปีก่อสร้าง2 ปีกว่าจะได้เข้าไปอยู่งบก็บานปลายไปบ้างพอเสร็จก็รู้สึกหายเหนื่อยทั้งคู่ไม่ทะเลาะกันเรื่องแต่งบ้านเพราะต่างคนต่างแยกกันแต่งคนละห้องเน้นคุณค่าเรื่องบ้านเลยเต็มที่เป็นเรือนหอตามที่ทุกคนให้ชื่อ ส่วนเรื่องแต่งงานถ้าจะแต่งอยากให้กฎหมายเป็นรูปเป็นร่างมารองรับก่อนจะได้รู้สึกว่าครบสูตรแต่ถ้ารอจนแก่ไม่มีกฎหมายสักทีก็คงอาจจะแต่งก่อนรับแอบไปลองชุดเจ้าสาวกันมาแล้วเชื่อว่าทุกคนมีความฝันในเรื่องนี้
บ้านเสร็จแล้วก็เข้าอยู่ตั้งแต่ 24 มกราแล้วตอนนี้ก็กำลังลงตัวขึ้นค่ะก็ พอเข้าอยู่แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนจัดบ้านนี่เหนื่อยมากช่วงนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากจัดบ้านกับต้อนรับเพื่อนที่มาแสดงความยินดีกันที่บ้าน
เออทั้งหมดทั้งมวลกี่ปีคะเนี่ย
ตั้งแต่ออกแบบ1 ปีก่อสร้างทั้งหมด2 ปีค่ะก็เบ็ดเสร็จทั้งหมด3 ปีกว่าจะได้เข้าอยู่
เออ บานปลายไปเยอะไหมคะจากที่
ตั้งเป้าไว้ก็มี
เออ
บานปลายไปเยอะค่ะ ก็ต้องทำงานโปะทุกอย่างที่เราตั้งใจทำมาคุ้มค่าแล้วก็ได้เป็น detail ทุกอย่างเหมือนบ้านในความฝันนะแล้วพอยิ่งเพื่อนๆทุกคนมาบ้านก็ทุกคนก็ช่วยบิ้วกันเข้าไปอีกโอ้นี่มันเหมือนบ้านในฝันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งมีความสุขด้วยความที่เจี๊ยบกับเดียเป็นคนที่ให้ค่ากับการอยู่บ้าน
ค่ะ อืม
เรา <coughs> ไม่ได้นั่งรถแพงไม่ได้ใช้กระเป๋าหรือว่าเสื้อผ้าอะไรแพงๆแต่ว่าเราเน้นคุณค่าของเราสองคนไปในเรื่องบ้านเพราะบางคนก็ให้คุณค่าแตกต่างกันไงแต่เราสองคนคือเป้าหมายเดียวกันก็คือเรื่องบ้านเราเต็มที่กับบ้านเอาจริงๆนะถ้าใจเจี๊ยบเลยถ้าอยากแต่งคือเจี๊ยบอยากให้มีกฎหมายมารองรับก่อน
อืม อ๋อ
ถ้าเกิดมีกฎหมายแล้วเราก็แต่งก็ยิ่งแบบเหมือนมันฟินอะนะแต่งไปแล้วก็มีทั้งกฎหมายที่แบบมันได้จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันเขาเรียกว่าอะไรอะ
เออ
มันครบสูตรอะเนาะแต่ถ้าเกิดรอแล้วรออีกรอจน
อืม
แก่แล้วไม่มีกฎหมายสักทีก็อาจจะแต่งไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ว่าเดียเองเขาอยากมีแบบบรรยากาศเป็นงานแต่งไปก่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ไม่เขาแล้วแต่เราแต่ว่าจริงๆตรงนี้คือปัญหาคือหนึ่งเงินก่อน
เออ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องกฎหมายแหละจะอยากให้มีกฎหมายเป็นรูปเป็นร่างแล้วเราก็จะได้ทำทุกอย่างให้มัน
ค่ะ
มันถูกต้องแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนคู่อื่นจริงแต่ว่าทุกคนก็มีความฝันนะจะก็แอบไปลองชุดเจ้าสาวมา
ค่ะ <laughs> เออเออ
เฮ้ยเราก็อยากมีเผื่อเดียจะใส่สูทก็ได้นะใส่กระโปรงยาวเลยนะ ผู้หญิงจะว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายทุกคนถ้าเกิดเขาเจอคนที่รักจริงๆแล้วยังไงเขาก็คงอยากมีภาพงานแต่งอยู่แล้วยิ่งครั้งที่แล้วไปร่วมงานแต่งพี่โทนี่กับ
อืม
น้องแก้วโอ้โหเห็นแล้วแบบอยากแต่งบ้างเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออที่ไปลองนั้นจริงๆคือขำๆใช่ไหมคะเพราะหลายคนก็แบบอาจจะคิดว่าเราแบบมีพิธีกันเงียบๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยัง
อืม
ก็คือเนี่ยแหละรอโอกาสที่เหมาะสมนะคะในทุกๆเรื่องถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่แล้วยิ่งมีกฎหมายมารองรับด้วยนี่ก็แต่งเลยเอาจริงถ้ากฎหมายออกมานะไปจดทะเบียนคนแรกเลย
ค่ะ เออ
มีเวลาเตรียมพร้อมเรื่องงานแต่งงานสักทีหลังจากเจอมรสุมข่าวลือวุ่นๆมาป่วนก่อนถึงฤกษ์วิวาห์สำหรับคู่ของจักรจันทร์อคัมศิริและเควัฒนาซึ่งหลังจากนี้ทั้งคู่ก็เตรียมงานกันอย่างหนักเพื่อให้ทันพิธีสำคัญ ล่าสุดสาวจักรจันทร์ได้โพสต์ภาพถ่ายอวดโมเมนต์สุดโรแมนติกระหว่างเธอกับว่าที่เจ้าบ่าวด้วยการเปิดการ์ดข้อความซึ่งเขียนด้วยลายมือของฝ่ายชายโดยเนื้อหาที่เขียนนั้นมีใจความว่าขอบคุณที่จับมือกันขอบคุณที่ไม่ปล่อยมือกันขอบคุณที่ไว้ใจกันขอบคุณที่เชื่อใจกันขอบคุณที่รักกัน งานนี้แฟนๆก็พร้อมใจกันเข้ามาคอมเมนต์ความน่ารักและยังร่วมแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทั้งคู่กันเพียบ หลังจากที่มีภาพของคู่รักตูนบอดี้สแลมและสาวก้อยรัชวินย่องไปพบแพทย์เพื่อปรึกษาเรื่องมีลูกงานนี้หลายคนต่างก็พากันลุ้นว่าเมื่อไหร่เบบีตัวน้อยจะมาสักที ล่าสุดสาวก้อยก็ออกมาเปิดใจถึงความคืบหน้าเรื่องครอบครัวบอกว่าตอนนี้เริ่มเปิดอู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ไปปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอก็บอกว่าร่างกายพร้อมทั้งคู่การมีลูกแบบธรรมชาติมันไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นถ้ามาแบบธรรมชาติได้ก็ถือว่าโชคดีทั้งคู่อยากลองวิธีธรรมชาติกันก่อนโดยที่พี่ตูนอยากมีลูกให้ทันภายในปีนี้ซึ่งฝ่ายพี่ตูนอยากมีลูกมากคุยกันตั้งแต่แต่งงานแต่ถ้าถึงจุดหนึ่งแล้วน้องยังไม่มาก็คงต้องเข้าไปขอคำปรึกษาคุณหมอเพิ่มเติมแต่เบื้องต้นจากที่ตรวจสุขภาพก็คือไฟเขียวใช้วิธีธรรมชาติได้ จากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้นางเอกสาวปูปรายาต้องอยู่ที่ต่างประเทศยาวซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวได้บินกลับประเทศไทยและได้เข้ารับการกักตัวจนครบกำหนดก็เลยมีโอกาสได้เดินทางกลับบ้านในช่วงวันคล้ายวันเกิดพอดิบพอดี โดยสาวปูได้ประเดิมโพสต์ภาพในชุดไทยประยุกต์ขณะไปเข้าวัดทำบุญกับครอบครัวเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 32 ปีที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารและมีครอบครัวมาร่วมทำบุญแบบพร้อมหน้าสุดอบอุ่นซึ่งเจ้าตัวได้แคปชั่นไว้ว่า It was a wonderful birthday with a lot hug. One year later, we are all reunited. แปลได้ว่ามันเป็นวันเกิดที่แสนวิเศษเต็มเปี่ยมไปด้วยอ้อมกอดเราทุกคนได้กลับมารวมกันในรอบ1ปี หลังศิลปินหนุ่มจัสตินบีเบอร์ปล่อยอัลบั้มใหม่ Justice เพียง1สัปดาห์ก็สามารถทุบสถิติโลกติดชาร์ตเพลงด้วยยอดสตรีมสูงถึง 160 ล้านครั้งใช้เวลาเพียง 48 ชั่วโมงเท่านั้นโดยอัลบั้ม Justice เป็นอัลบั้มที่สามารถติดอันดับหนึ่งบนชาร์ต Apple Music กว่า 110 ประเทศเรียกว่าเยอะสุดในประวัติการแถมแทร็กโฟกัสอย่าง Peaches ก็ติดอันดับหนึ่งบนชาร์ต Spotify Global ตามมาด้วย MV ก็ติดเทรนด์อันดับที่ 1 บน YouTube ทั่วโลก ล่าสุดเพื่อเป็นการฉลองความสำเร็จ จัสติน บีเบอร์ส่ง Justice เวอร์ชัน Triple Shock Deluxe ประกอบไปด้วย 6 เพลงใหม่ ที่ได้ร่วมงานกับศิลปินเบอร์ต้นๆ โดยหนุ่มจัสตินเผยว่า อัลบั้มนี้ทำเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ตนมองว่าดนตรีเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเชื่อมต่อผู้คนเข้าถึงกัน เพื่อบอกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียว และให้เพลงเป็นเครื่องปลอบโยนจิตใจ เพื่อให้พวกเขามีความสุขสนุกสนาน